ที่อาคารรำไพพรรณีพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เปิดศูนย์การเรียนรู้ประชาธิปไตยซึ่งสถาบันพระปกเกล้าจัดสร้างขึ้นโดยปรับปรุงพื้นที่ในอาคารรำไพพรรณีให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ประชาธิปไตยเพื่อเป็นพื้นที่สาธารณะที่ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้แบบอิสระที่มีความแปลกใหม่และนำเสนอด้วยรูปแบบที่ไม่ซ้ำกับแหล่งเรียนรู้แห่งใดเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การเมืองพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองไทยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขรวมถึงรากฐานประชาธิปไตย โดยจัดแสดงข้อมูลจากการค้นคว้าเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่มีความเป็นกลางเรียบเรียงให้เข้าใจง่ายและให้คนทุกกลุ่มเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียม พื้นที่จัดแสดงนิทรรศการมีจำนวน 4 ชั้นได้แก่ชั้นที่ 1 ลานนิทรรศการกลางแจ้งจัดแสดงเส้นทางประวัติศาสตร์ของสยามสู่การปกครองในระบอบประชาธิปไตยโดยเปรียบลานดังกล่าวเป็นพื้นที่แห่งการเริ่มต้นเรียนรู้เรื่องราวประชาธิปไตยและยังจัดแสดงประติมากรรมงอกงามโดยศาสตราจารย์วิโชคมุกดามณีศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประจำปี 2555 ชั้นที่ 2 การเมืองการปกครองไทยจัดแสดงพัฒนาการทางการเมืองการปกครองไทยโดยครอบคลุมเนื้อหาตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองและเศรษฐกิจยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์จนถึงการเมืองไทยในปัจจุบัน ชั้นที่ 3 รากฐานประชาธิปไตยจัดแสดงเนื้อหาความเป็นมาความหมายและหลักการสำคัญของระบอบประชาธิปไตยได้แก่หน้าที่สิทธิเสรีภาพความเสมอภาคและการเคารพเสียงส่วนใหญ่แต่ก็ไม่ได้ละเลยเสียงส่วนน้อยเพื่อสร้างความเข้าใจในวิถีชีวิตและคุณค่าของระบอบประชาธิปไตยเนื่องจากความสำเร็จของประชาธิปไตยไม่ใช่เพียงแต่การมีรัฐธรรมนูญที่ดีเท่านั้นแต่ประชาชนจะต้องเป็นพลเมืองตามวิถีประชาธิปไตยด้วย ชั้นที่ 4 นิทรรศการหมุนเวียนและศูนย์ข้อมูลพระปกเกล้าศึกษาโดยห้องจัดแสดงนิทรรศการหมุนเวียนเป็นพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการเพื่อต่อยอดความรู้นำเสนอเรื่องราวที่กำลังเป็นที่นิยมในขณะนั้นส่วนห้องศูนย์ข้อมูลพระปกเกล้าศึกษาเป็นแหล่งรวบรวมหนังสือเอกสารชั้นต้นภาพยนตร์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวตลอดจนวารสารและหนังสือทั่วไปเพื่อให้บริการแก่สาธารณชน ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมศูนย์การเรียนรู้ประชาธิปไตยได้ทุกวันยกเว้นวันจันทร์ระหว่างเวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16 นาฬิกา.